การแห่พระถ้ามันมองคนนอกวงการมันก็คือมันก็ มันก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องเปรียบเทียบอะเหมือนเราจะซื้อของใน ในอะไรอะเราก็จะต้องหาร้านที่มันเป็นผลประโยชน์ของเราเองอะว่าโอเคละร้านที่ว่ามันถูกที่สุดอะถูกไหมเราจะซื้อของอย่างหนึ่งเราก็อาจจะเปรียบเทียบราคากันก็เขาเรียกว่าแห่ อ่าไม่รู้ว่าคนนอกวงการเข้าใจหรือว่าคำว่าแห่เนี่ยก็คือความหมายเดียวกันถูกไหมอ่าก็คือแห่แห่หาร้านไปทั่วเราจะซื้อมอไซค์สักคันหนึ่งก็ไปดูศูนย์นู่นศูนย์นี่ศูนย์นู่นมาเปรียบเทียบกันแห่มันจริงๆมันก็เป็นปกติของคนซื้อมันก็ต้องแห่แต่ว่าเราพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเราเป็นเซียนพระหรือถ้าเราเป็นเต็นท์รถนั้นอ่ะหรือว่าไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรเราไม่ชอบลูกค้าแบบนี้อยู่แล้วนึกออกไหมลูกค้าที่แห่มันก็มองได้สองมุมอ่ะในส่วนของเขาเขาก็ถูกของเขาว่ามันเป็นผลประโยชน์ของเขาแต่ในส่วนคนทำอาชีพเป็นเจ้าของกิจการเขาก็ไม่ชอบไอ้ลูกค้าที่ว่าแห่ไปแห่มาอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าอันนี้คือเรื่องแบบส่วนรวมก่อนแต่ว่าในวงการพระเนี่ยมันจะมีมารยาทหรือมันจะมีความเป็นลูกทุ่งความเป็นนักเลงเก่าอะไรประมาณนี้มันจะมีกลิ่น คุอยู่อะไรประมาณนี้เกี่ยวกับเด็กช่างก็ต้องมีอุดมการณ์ของเขาอะเออเหมือนกับอุดมการณ์ของแต่ละอาชีพอะไม่ถึงขนาดจรรยาบรรณนะโดยเฉพาะอาชีพเซียนพระเนี่ยเขาก็จะเขามองว่าซื้อขายเนี่ยมันได้เสียเออไอการไปแห่งั้นมันเหมือนไม่ให้เกียรตินี่คือสาเหตุของคนที่ที่เขาไม่ค่อยอยากให้ราคาก่อน อืมก็เพราะว่ามันเหมือนกับว่าแบบคือให้ราคาไปเนี่ยขายไม่ขายไม่เป็นไรแต่กลายเป็นว่าเอาราคาเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับตรงอื่นแต่คือส่วนตัวพี่ไม่ได้เปลี่ยนเพราะพี่มองว่าขายไม่ขายก็ช่างคนอื่นก็มีขาย เออไปขายคุณว่าผมถูกไปคุณก็ก็ไปก็ไม่เป็นไรผมก็รอซื้อคนอื่นมันก็มีคนที่ราคาตรงกันแพงไปเราก็ไม่ได้ซื้อถูกไปเราก็ให้เขาเพิ่มได้เราก็ให้ตามราคาของเราอ่าอันนี้คือส่วนตัวพี่แต่ว่าพูดถึงว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็เนี่ยคือเหตุผลที่เซียนเขาไม่ค่อยอยากให้ราคากัน ใช่ไหมเพราะว่ามันแห่อย่างที่สองเลยที่ว่าเป็นเหตุผลแบบรูปธรรมหน่อยนะคือหน้าพระมันช้ำอืมบางทีคนนอกเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ เช่นสมมติว่ามีพระองค์เนี้ยพระหลวงพ่อกอไก่พระเล่นกัน สองหมื่น บาทเอามาเสนอป๊อปป๊อปอาจจะขอซื้อเขาที่ หมื่นห้าพัน เขาไม่ได้ขายอาจจะมาหาเฟิร์นเฟิร์นอาจจะให้ไป หมื่นแปดพัน อ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่ได้ขายอ่าพี่อาจจะให้ไป หมื่นเก้าพัน อย่างเงี้ยอ่าหมื่นเก้าพัน แล้วเขาอาจจะขายเพราะว่าให้ราคาดีกว่าเราสองคนแต่พอพี่ซื้อเสร็จหมื่นเก้าพันเสร็จปุ๊บพี่ก็อ่านว่าเฮ้ยมือเราเนี่ยมือเราเนี่ยเราอาจจะขายได้ สองหมื่น กว่าเกินราคากลางเพราะพระแล้วแต่เครดิตของแต่ละคนพี่อาจมองว่าขายได้พี่ก็ส่งไปขายอ่าลูกค้าคนหนึ่ง ชื่อไอ้มอม้าละกัน ไอ้มอม้าก็เลยบอกว่าเฮ้ยพระองค์นี้เห็นเฟิร์นส่งมาให้เมื่อเช้าดูเมื่อเช้านี่ อ๋อซื้อเฟิร์นมาเหรอเปล่าเปล่าครับผมไม่ได้ซื้อเฟิร์นมาเอ้า เฮ้ยเอ้ยองค์นี้องค์เดียวกันเลยเมื่อตอนบ่ายป๊อปก็ส่งมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ความอยากได้ของลูกค้าเนี่ยลดน้อยลงไปแล้วลูกค้าก็มองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณก็ไม่ก็เอาแค่พระจากเซียนแล้วก็มาค้ากำไรต่อกันน่ะซึ่งจริงๆเขาเองเขาซื้อกับเฟิร์นเลยก็ได้นะพอมาซื้อกับวูดดี้กลายเป็นจริงๆแล้ววูดดี้ก็ซื้อมาจากเฟิร์นเฟิร์นก็ซื้อมาจากเอ้ยป๊อปป๊อปก็ซื้อมาจากเฟิร์นมันก็กลายเป็นสามต่อแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราสองคนแค่ไม่ได้ซื้อ อืมมันก็จะทำให้เราพูดถึงตัวเราเราก็มองว่าเอ๊ะเขาเหมือนคนโง่อะนึกออกว่าลูกค้าก็จะมองว่าโอ้จริงๆแล้วมึงก็แค่ไปซื้อกันมาสามคนก็สู้ซื้อไอ้คนแรกก็จบแล้วสุดท้ายกูจะมาซื้อกับวูดดี้ให้มึงบวกราคาทำไมก็ในเมื่อไอ้คนแรกก็ส่งมาขายเขาแต่ทีแรกเขายังไม่เอาเลย นึกภาพออกปะอ่าเขาก็จะจะมองว่าเราก็ล่อนได้หรือมันก็จะมองว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ไปได้มาใหม่จากไหนหรอกมันก็เป็นพระวนๆกันเขาเรียกจืด มันภาษาพระน่ะเราไม่รู้เข้าใจเปล่าคือมันเก่อมันจืดเหมือนกับสินค้าทั่วไปเหมือนกับเราวางเห็นเขาขายกันทั่วแล้วอย่างเงี้ยฟาร์มฟิตหรือฟาร์มอยากได้น่ะ มันก็ไม่เหมือนกันมันถึงได้มีคำว่าหน้าใหม่ของวงการเนี่ยมันถึงได้มีนิยามเนี่ยหน้าใหม่ของวงการเลยครับพระองค์นี้ออกจากรังไม่เคยออกสื่อพระองค์นี้เพิ่งได้มาเก็บจากบ้านชาวบ้านมันก็พ่วงมาจากคำว่าพระชาวบ้านอีกที่ว่าทำไมคนอยากได้พระบ้านไม่ได้หมายความว่าพระบ้านแล้วเราจะไปซื้อเขาถูกเพราะว่าเขาไม่รู้พระเป็นชาวบ้านไม่ใช่นะแต่พระบ้านเนี่ยมันสด มันสดคนก็เลยแบบอยากได้อ่าไม่เหมือนกับพระเนี่ยพระองค์เดียวกันเนี่ยแต่อยู่ในเซียนอยู่ไอ้กอวนขายแล้วโพสแล้วแม่งสิบกว่าโพสยังขายไม่ออกมาวนไอ้ขอไอ้คอมันพระมันจืดมันจะขายยาก แต่พระองค์เดียวกันเลยอ่ะแบบเดียวรุ่นเดียวกันเลยแต่ว่าออกจากรังอาจจะแพงกว่าด้วยนึกออกป่ะเออที่คนอยากได้พระบ้านเนี่ยไม่บางคนเข้าใจอ๋อพระบ้านมันหมูอะดิเพราะเขาไม่รู้ราคาไม่ใช่พระบ้านเนี่ยมันมีความสดใหม่